เขียนอย่างนี้นะเนี่ยสวยไม่สวยรวยไม่รวยรักไม่รัก ไม่ชอบโอเคไหม นี่อย่างนี้นะ นี่มันก็เย็นมากแล้ว พวกเรากลับบ้านกันเถอะ ไม่เอาไม่กลับ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาหรอกลูกพี่
ใครดื้อวันหลังพี่ไม่พามาเล่นนะ ยังช้าอีก เฮ้ยโน่นโน่น ผีป่ามา โอ้ย
อยากโยน
เฮ้ย อี
เสียจัง ของอีพังหมดเลย
ไม่ร้องนะอ่ะเอาของพี่ไปไม่ร้องนะ
ขอบคุณค่ะพี่พิทักษ์
ไปกลับบ้านกัน ไม่ร้องนะ ถ้าพี่โตขึ้น แล้วพี่ต้องจากที่นี่ไป พี่จะต้องกลับมาที่หนองน้ำใส พี่รักที่นี่มากที่นี่คือบ้านเกิดของพี่พี่จะกลับมาพัฒนาที่นี่ อีดูสิ ที่ไหนจะสวยเท่าบ้านหนองน้ำใสของพวกเรา โดยเฉพาะลานหลังน้ำตกลานนี้พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสวยงามของที่นี่
ถึงว่าสิ ยายเนี่ยนะเคยเห็นเขาปักป้ายเขียนไว้ว่าเขตอันตรายห้ามเข้า
อีทอะ ปักป้ายนั้นเอาไว้เองแหละ มีคนไม่กี่คนหรอกที่รู้จักที่นี่เนี่ย แต่มันก็อันตรายจริงๆนะยาย โดยเฉพาะในฤดูน้ำหลากเนี่ย เด็กๆอาจจะไม่ปลอดภัยยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะธรรมชาติบ้านเราแปรปรวนจะตาย อีทว่านะ กันไว้ก่อนดีกว่ายาย เช้าแล้วอ่ะอีทว่าเราย่องกริเอาหลักฐานเนี่ยนะไปให้ เขาจะเชื่อเราไหมเนี่ยเฮ้ยยาย
ใครเหรอกำนัน
เขาต้องหาว่าอีทเนี่ยไปหลอกใครมาแสดงแน่ๆเลย นายอำเภอนี่ไม่เคยเชื่ออีทเลยอ่ะไปกันเถอะไป
จะไปไหนกำนัน
นายอำเภอ มาได้ไงอ่ะ
คิดว่าผมจะไม่รู้เหรอว่าคุณซ่อนอยู่ที่ไหนฮะ
นายอำเภอ มากี่คนนะคะ
คนเดียว
งั้น ยาย เพน เฮ้ยยายไปอย่างนั้นสิ
ยายปี
ยาย
ยายเดี๋ยวนะยาย
ยาย นี่หยุดหยุด อย่าเข้ามาจับยายปลีนะ
ไม่ได้จับจะช่วย
ไม่จริงหรอกนี่ยายปลีอ่ะ แกไม่ได้เป็นปอบนะ
นี่คุณนี่มันดื้อจริงๆเลยนะ
ยายก็ไม่ได้เป็นปอบจริงๆนะนี่ อีทมีหลักฐานด้วยอ่ะ อ่ะดูเลยนายอำเภอดูเลย อุ้ย ดูอะดูแต่อีทกดให้ดีกว่าเดี๋ยวมาลบทิ้งทั้งหมดจะเจอ อ่ะ
เฮ้ย พิทักษ์ผา
ใช่ พิทักษ์ผาลูกพรานบุ่ง คือคนที่ขโมยไก่
แน่ใจนะว่าไม่ได้เซตถ่าย ยายปี
ยาย
รอดไปได้อีกแล้วไอ้กำนันอีทมันรอดไปได้ยังไง มันรอดไปได้ไม่กี่น้ำ
ว่าแต่อีตานั่นมันขโมยไก่ไปทำอะไรคะคุณพ่อ
เห็นเขาว่าเอาไปฆ่าเลยนะครับ
ว้าย สยองอันสิวิไลจริงๆคนที่นี่
ผมทำประโยชน์ให้กับทุกคน จะมาจับผมไม่ได้นะ ประโยชน์อะไรของเองเฮ้ย ก็รู้กันอยู่ว่าไก่เนี่ยนำเชื้อไข้หวัดนกมาสู่หมู่บ้านเราก็ยังเลี้ยงกันอยู่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมเห็นไก่ไม่ได้ไก่ทุกชนิดนี่ผมเห็นผมค้าว่าไก่ยางก็ค้า
ไอ้นี่ถ้าจะบ้าเฮ้ย
นี่ความจริงอะนะ การป้องกันไข้หวัดนกเนี่ยเขาก็มีวิธีรักษาของเขา เพียงแต่เราเนี่ยนะทำพื้นที่เลี้ยงไก่ให้มันสะอาดไม่ชื้นแฉะ แล้วก็ไปรับวิธีที่รักษาให้มันถูกต้องจากอนามัยมาศึกษา ชาวบ้านเขาก็ทำกันแบบนี้แหละพิทักษ์ผาเนี่ยไม่น่าวู่วามเลย
เอาล่ะไหนๆก็วู่วามไปแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายเขาจัดการแล้วกัน
ผมไม่อยากติดคุก
ไม่ต้องมาพูดมากถ้าขืนปล่อยเองไว้อะเองคงฆ่าหมูหมดทั้งอำเภอ
ยังไม่ได้แล้วไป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  ฟังก่อน
กำนันเก่งจังเลยนะครับในที่สุดก็จับคนขโมยไก่ได้ทันทีนะครับ
ก็
จริงไหมครับนายอำเภอกำนันเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ
ก็ ประหลัดเดี๋ยว บ่ายนี้เรามีประชุมนะไปเตรียมตัวด้วยผมก็จะไปเตรียมตัวเหมือนกัน กำนันก็ใช้ได้นะทำได้ดี
กำนันครับกลางวันนี้เดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวนะครับฉลองกันดีกว่านะครับกำนัน
ได้ค่ะ นานๆจะว่างสักทีเรา ได้แช่น้ำอย่างนี้ห่างไกลงานบ้างก็ดี และที่สำคัญได้ห่างจากนายอำเภอขี้เก๊กบ้าง ดีจัง
กำนันอีท มานั่งสบายอารมณ์อยู่ได้
เฮ้ย อะไรอ่ะพี่อีท ในฝันนี่ยังตามมาอีก โอ้ย
ใคร อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ถ้าเกิดว่าตามมาถึงในฝันพี่อีทได้เนี่ยก็คงไม่แคล้วท่านปะ ใช่ไหมใช่ไหม
ท่านปะ ใครอ่ะ
ก็ประหลัดตอประหลัดตรินไง วัยรุ่นน่ะเขาต้องพูดย่อๆพี่
เดะเดะ
เด๊ะอะไรอ่ะ
เดะเหอะเดี๋ยวเหอะ เฮ้ยนี่ขอบอกไว้เลยนะว่าเรื่องหัวใจเนี่ยพักไว้ก่อนไม่มีเวลานี่เห็นไหมนะฮะงานตรงหน้าเนี่ย
งานอะไรนักหนาพี่วันนี้วันหยุดนะ
ก็ใช่ แต่หนองน้ำใสของเราเนี่ยนะจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด เนี่ย ก็จะมีถนนมาตัดที่ตำบลของเราอีกแล้วอะ และไอ้ถนนที่จะตัดผ่านเนี่ยนะ รู้ไหมว่าผ่านที่ของใคร
ใครอ่ะ
ที่ของตระกูลปริกสว่าง
ฮะ
เห็นไหมล่ะได้ยินชื่อแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเรื่องเยอะอ่ะ เฮ้ยขี้เกียจอธิบายละ นี่แต่อธิบายอีกนิดนึงก็ได้นะ ไอ้ที่ตรงนั้นอ่ะมันมีของสำคัญที่พี่จะเอาเข้าโครงการฟื้นฟูของดีตำบล
ของสำคัญ อะไรอ่ะ
หุ่นไล่กา
เออจริงสิ
และที่สำคัญนะ หุ่นไล่กาตัวเนี้ยก็เป็นตัวสุดท้ายของตำบลของเราด้วย
เป็นอะไรไว้เยปลีกมานั่งทุกข์อยู่ได้
ไป
ผีหลอก ขอโทษเจ้าค่ะฉันไม่ได้คิดจะผลักไสท่านเลยเจ้าค่ะ
โอ้ ใช่ นี่ แกเป็นอะไรของแกวะยายเปลก
จะบ้าเหรอเนี่ย ยืนอยู่ก็ไม่บอกฉันก็นึกว่าพี่หุ่นพูดได้สิ
โอ้ยบ้าจริงเลอะเทอะใจแล้วแกเอ้ยนี่เสียงมันก็เสียงฉันมันจะเป็นหุ่นไปได้ยังไง
อ่ะก็ผีที่ชอบเรียนแบบเสียงคนไงเล่า
โอ้ยเพอเจอเพอเจอเพอเจอ นี่ยายปริกเอ้ย ว่าแต่ว่าจะเอายังไงกันดีวะไอ้เรื่องที่ของเราที่จะแบ่งให้ลูกเท่าๆกันเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ พอรู้ว่าจะมีถนนตัดผ่าน ลูกๆก็ไม่อยากได้เลยไอ้ที่ที่ถนนจะตัดผ่านเนี่ยเพราะกลัวว่าที่ของตัวเองจะได้น้อย
เออ ใช่เว้ยนี่แล้วยังหุ่นไล่กาตัวนี้อีกเนี่ยหุ่นตัวเนี่ยฮะจะต้องตกเป็นของใครวะเนี่ยฮะยายปิก
ให้ใครก็ไม่มีใครเอาสักคน